อ่าครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาอ่าดูนะครับ ในส่วนของสติกเกอร์นะครับ ติดอ่าในส่วนของฝาหลังมือถือนะครับ ทุกรุ่นนะครับ วันนี้อ่าลายที่มีให้เลือกมีตามนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันนะครับ ที่ตรงเครื่องนี้เลยนะครับผม ก็จะมีการนะครับ เลือกนะว่าเราจะสั่งตัดสติกเกอร์ด้านหลังเลือกยี่ห้อนะครับอ่าตัวนี้สามารถตัดได้ทุกรุ่นเลยนะครับ สามารถค้นหาได้เลยนะครับ
อืม
อ่าครับ
เวลาสามมันมันไม่ได้ สาม มันจะออก
อ่าครับ มาดูที่ตัวเครื่องกันนะครับ ก็จะทำการสั่งตัดตามรุ่นที่เราสั่งไปนะครับ
แต่พรุ่งนี้บางทีอะไปอยู่นี่มันก็ยัง
ครับ
มันก็ยังเป็นอยู่นี่
นี่เลยครับ บางรุ่นที่ของเราฝาหลังแตกนะครับ ยังไม่มีเงินที่จะเปลี่ยนหรือฝาหลังอ่าสีมันเริ่มซีดเริ่มเศร้าเริ่มหมองแล้วนะครับ ก็สามารถมาตัดเป็นสติกเกอร์เนี่ยติดไปได้นะครับผม พอเราตัดสติกเกอร์ติดก็ใส่เป็นอ่าเคสใสก็ได้นะครับ ในการอ่าเพื่อที่จะโชว์ลายของเรานะครับอ่าตัดเสร็จเรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มการติดกันนะครับ ทางด้านนี้ครับครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับการติดสติกเกอร์หลังนะครับ ครับ นี่นะครับ ครับ นะครับ จากก่อนหน้านี้ที่มันเป็นรอยนะครับ หรือว่าอ่าอ่ากระจกด้านหลังแตกนะครับ ก็สามารถมาติดเป็นฟิล์มลายการ์ตูนแบบนี้ได้นะครับ ตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ พอดีเลย เพราะว่าอ่าเราสามารถเลือกอ่าแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็มีฟิล์มเยอะแยะให้เลือกมากมายเลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็มาเลือกเข้ามาที่ร้านออมทรัพย์โมบายได้เลยนะครับ อยู่ติดกับโรงเรียนมงคลนะครับ เป็นนวัตกรรมใหม่ครับ เครื่องตัดฟิล์มแล้วก็ติดฟิล์มด้านหลังตัวนี้ด้วยนะครับ นี่ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ
ไลค์กดแชร์กด subscribe ร้านออมทรัพย์โมบายเย้